รักเป็นไงบ้าง ความรักคนโสดต้องขันติครับ ระวังรักเขาข้างเดียวผิดหวังไม่สมหวังคนมีคู่ระวังมีปัญหากันครับ สุขภาพไม่ค่อยดีครับ สวัสดีครับ พบกับผมครับ อาจารย์โจดูแล้วใช่เลยครับ จากแฟนเพจครับ อาจารย์โจไร้โค้ดดูแล้วใช่เลยครับ รู้ทันดวงรู้ทันชีวิตโค้ชจิตให้ตื่นรู้ครับ ฝากแฟนเพจใหม่ด้วยนะครับ อาจารย์โจดูแล้วใช่เลยครับ และนี่คือคำพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ของคนแต่ละวัน ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนนะครับ จนถึงวันที่ 15 เมษายนครับ ดวง 2 สัปดาห์หรือว่ารายปักษ์นะครับ และที่สำคัญครับเลขนำโชคครับ มาแรงมากๆหลายคนคอมเมนต์นะครับอยากจะรู้เลขนำโชคของคนแต่ละวันนะครับ เราไปรับชมไปหาคำตอบได้ที่คลิปนี้ แต่ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ไปรับชมกันเลยครับ เหมือนเดิมครับท่านผู้ชมครับ เหมือนเดิมครับ นั่นก็คือการใช้ไพ่พระราหูในการวิเคราะห์พยากรณ์ดวงของคนแต่ละวันนะครับ เริ่มต้นครับคนวันอาทิตย์ครับ การงานครับได้คำว่าตนุครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะกำเนิดเกิดขึ้นด้วยความคิดและไอเดียนะครับ หากเราลงมือเริ่มต้นทำอะไรก็แล้วแต่ชาววันอาทิตย์จะประสบผลแห่งความสำเร็จเกิดความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับ อยู่ในทิศทางที่ดีครับ การเงินครับเหนื่อยครับ มีรายจ่ายเยอะต้องดูแลผู้คนคนวันอาทิตย์ระวังคิดมากคิดเยอะระวังช่วยเหลือคนโดยที่เราไม่รู้ว่าเขาเนี่ยอาจจะทำร้ายเรานะครับ เพราะฉะนั้นการเงินอย่าให้ใครยืมเงินนะครับ เรื่องของความรักครับ มีข่าวดีครับ คนที่คบหาดูใจกันอาจจะตกลงปรงใจแต่งงานกันเป็นแฟนกันครับ คนที่มีคู่อยู่แล้วแต่งงานอยู่แล้ว ถือว่ามีความสุขมากขึ้น อาจจะมีการเดินทางไปเที่ยวด้วยกัน หรือไปทำบุญไหว้พระด้วยกันครับ เรื่องสุขภาพครับ แข็งแรงดี ไม่น่าห่วงไม่น่ากังวลนะครับ แต่ก็อย่าประมาทนะครับ เรื่องของโชคลาภครับท่านผู้ชมครับ โชคลาภมาจากทะเบียนรถนะครับ เลขนำโชคคือ 59632 ครับ 59632 ครับ การทำบุญเสริมดวงครับชาววันอาทิตย์ครับ ให้ทำบุญเกี่ยวกับการถวายหลอดไฟแล้วก็ทำบุญลงศพนะครับ และนี่คือดวงของคนวันอาทิตย์ครับ อย่าลืมนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ มาถึงครับท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับ การงานของท่านครับ ในช่วงนี้ครับถือว่าดีครับ มีความสุขดีนะครับ เพราะฉะนั้นการงานของคนวันจันทร์ในช่วงต้นเดือนแบบนี้ครับทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเกิดความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าครับทำแล้วดีทำแล้วเฮงทำแล้วปังครับ แล้วก็จะมีอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมด้วยครับ ส่วนเรื่องการเรียนก็ดีครับ มีการต่อยอดแล้วก็มีการมองหาโอกาสใหม่ๆด้วยนะครับ การเงินครับไม่น่ากังวลอย่างที่คิดครับ ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การอุปถัมภ์ค้ำจุนใครมีความเดือดร้อน จะมีการคลายตัวนะครับ จะได้รับความช่วยเหลืออุปถัมภ์นั่นเองครับ แล้วก็เรื่องของความรักครับนี่ครับ สุภาครับ คนโสดจะมีข่าวดีนะครับ ปัญหาต่างๆก็จะคลายตัว ความรักหวานชื่นลื่นลมนะครับ คนมีคู่จะปรับความเข้าใจดูแลเข้าอกเข้าใจเห็นอกเห็นใจสุขภาพแข็งแรงครับ ไม่น่ากังวลครับระมัดระวังการปวดหัวด้วยนะครับ เรื่องโชคลาภนะครับใบนี้คือตำแหน่งคำว่าชาติอาจจะมีโชคนะครับ แล้วก็คนมีคู่อาจจะมีลูกด้วยนะครับ เลขนำโชคคือ 25879 ครับ 25879 ครับทำบุญบ้านเด็กกำพร้าและทำบุญด้วยการปล่อยปลา 10 ตัวนะครับมาถึงครับท่านที่เกิดวันอังคารครับเรื่องการงานครับได้ไพ่ที่ชื่อว่ายานังครับการงานจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับใครที่ทำงานระหว่างประเทศงานการเดินทางงาน นำเข้าส่งออก Import Export ถือว่ามีข่าวดีครับแล้วก็คนวันอังคารมีเกณฑ์ของการซื้อรถใหม่หรือว่าใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับรถครับค่อนข้างดีครับการเงินครับได้คำว่าทานครับแสดงว่าคนวันอังคารเนี่ยมีโอกาสไปทำบุญทำทานด้วยนะครับแล้วก็ทำบุญทำทานแล้วจะเกิดเรื่องของโชคดีเข้ามานะครับเรื่องของความรักครับเห็นไหมฮะไพ่ใบนี้คือไพ่ของคำว่าสีความรักดีมีเสน่ห์คนโสดจะมีคู่ได้คู่ดีนะครับมีโอกาสลงเอยตกลงปรงใจกันคนมีคู่ความรักหวานชื่นรื่นรมนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องความรักหรือว่าเกิดปัญหาอะไรต่างๆจะคลายตัวครับหรืออาจจะเลิกกันแล้วก็เริ่มต้นความรักใหม่นะครับเรื่องของสุขภาพเป็นยังไงบ้างครับแข็งแรงดีครับแต่ก็ต้องระมัดระวังโรคกระเพาะกรดไหลย้อนนะครับโรคเกี่ยวกับระบบลำไส้แล้วก็ภูมิแพ้ด้วยนะครับโชคลาภไม่โดดเด่นครับไม่แนะนำครับแต่เลขนำโชคต้องบอกกัน57890ครับ57890ครับทำบุญครับเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยทำบุญสร้างพระทำบุญด้วยการถวายสังฆทานจะส่งผลทำให้คนวันอังคารดวงดี happy มีความสุขมากขึ้นครับมาถึงคนที่เกิดวันพุธกลางวันครับเรื่องการงานครับประสบผลแห่งความสำเร็จเกิดความโชคดีนะครับทำอะไรก็ดีรับทรัพย์ลงทุนดีมีผลประกอบการที่ดีถือว่าประสบผลแห่งความสำเร็จเกิดความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับชาววันพุธกลางวันนะครับเป็นข่าวดีครับค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะเรื่องการเงินมีปัญหาเรื่องรายจ่ายต้องรับผิดชอบมากมายครับปัญหาของคนใกล้ตัวเครียดพอสมควรเลยครับชาววันพุธกลางวันเรื่องของความรักครับคนมีคู่ดีครับคนโสดยังโสดต่อไปก่อนนะครับคนมีคู่เนี่ยจะมีการปรับความเข้าใจมีการเคลียร์ปัญหาเกิดขึ้นความรักก็อยู่ในทิศทางที่ดีครับเรื่องของสุขภาพครับปวดหลังกล้ามเนื้อนะครับไม่น่ากังวลครับเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆครับเรื่องของโชคลาภครับมีโชคจากการเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่กับผู้หญิงที่มีอายุมากกว่าครับเลขนำโชคครับ26897ครับ26897นะครับการเสริมดวงครับทำบุญบ้านเด็กกำพร้าและทำบุญเกี่ยวกับบ้านพักคนชราครับก็จะเป็นอานิสงส์เนี่ยเสริมดวงทำให้ชาววันพุธกลางวันเนี่ยดวงดี happy มีความสุขมากขึ้นนะครับถึงท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับเรื่องของการงานครับได้คำว่ามหันธโนครับนะเห็นไหมครับไพ่นี่คืออะไรฮะการเฉลิมฉลองครับความสุขความสมหวังนะครับโปรเจกต์แผนต่างๆจะสำเร็จอะไรก็ตามที่รอคอยก็จะสำเร็จนะครับเรียกได้ว่าชาววันพุธกลางคืนการงานเริ่มต้นดีในสัปดาห์นี้ถือว่าเกิดความสำเร็จเกิดความสมบูรณ์นะครับงานดี happy ลงตัวครับเรื่องการเงินครับมีใช้มีจ่ายนะครับไม่น่ากังวลอะไรการเงินอยู่ในทิศทางที่ดีครับเรื่องของความรักเป็นยังไงบ้างความรักคนโสดต้องขันติครับระวังรักเขาข้างเดียวผิดหวังไม่สมหวังคนมีคู่ระวังมีปัญหากันครับสุขภาพไม่ค่อยดีครับปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ไม่สบายครับสุขภาพต้องดูแลความรักต้องระวังระวังความเครียดด้วยนะครับโชคลาภไม่โดดเด่นครับแต่ก็ต้องลองดูครับเลขนำโชค 380972 380972 ครับการทำบุญครับทำบุญด้วยการปล่อยปลา10 ตัวทำบุญด้วยการถวายน้ำดื่มนะครับช่วงนี้ชาววันพุธกลางคืนอาจจะต้องเน้นทำบุญนิดนึงนะครับขอให้โชคดีร่ำรวยรับทรัพย์นะครับเดินทางมาถึงชาววันพฤหัสบดีสีส้มนั่นเองครับนี่ครับได้คำว่าวาสนาครับถึงเวลาแล้วครับที่ชาววันพฤหัสบดีเนี่ยดวงจะดีขึ้นดวงชะตาฟ้าเปิดทำอะไรก็ดีวาสนามาแบบนี้ทุกอย่างกำลังจะไปได้สวยสิ่งที่คิดที่หวังใครว่างงานตกงานจะได้งานใครค้าขายไม่ดีช่วงนี้ขายดีทุกอย่างกำลังดีกำลังฟื้นตื่นขึ้นนะครับเรื่องของการเงินเป็นยังไงบ้างเคหาแสดงว่ามีโอกาสจะซื้อบ้านนะครับได้บ้านใหม่ได้รถใหม่ได้ทรัพย์สินข่าวดีนะครับเรื่องความรักกระดุมพระฮะความรักเนี่ยคนมีคู่คู่จะอุปถัมภ์คนโสดจะได้คู่ดีคนมีตังมีเงินมีทรัพย์นะครับดีนะครับสุขภาพเป็นไงบ้างมนตรีหายป่วยหายกายหายเจ็บหายไข้ดีนะครับดวงดีฮะโชคลาภมีโอกาสครับเลขนำโชคคือ70982 70982 ดวงของท่านดีวันดีคืนนะครับชาวพฤหัสบดีในสัปดาห์นี้ดวงดีทำบุญอะไรบ้างถวายเทียนจำนำพรรษาถวายหลอดไฟทำบุญขอพรกับองค์พระราหูรวยรวยลูกเดียวพฤหัสเริ่มต้นดีมีชัยครับเอาละฮะมาถึงท่านที่เกิดวันศุกร์ครับการงานเป็นไงบ้างครับงานเนี่ยอุปสรรคเยอะเหนื่อยเครียดกังวลถามว่าทำยังไงดีลุยสิครับจะรออะไรฮะลุยลูกเดียวทำลูกเดียวนะครับปัญหาแก้ได้คนวันศุกร์ใน2สัปดาห์นี้อาจจะต้องเจอปัญหานะครับแล้วก็มีความเครียดไม่มีครับการเรียนติดๆขัดๆนะครับแก้ได้ไหมแก้ได้นะครับทุกอย่างจะผ่านพ้นในช่วงปลายสัปดาห์นะครับการเงินงานไม่ดีแต่เงินดีมีเงินเข้านะครับทำเถอะครับงานถึงแม้จะมีปัญหาได้เงินทำดีครับจะรออะไรครับความรักช่วงนี้คนโสดไม่ค่อยดีครับระวังรักเขาครั้งเดียวระวังมีปัญหาระวังรักคุดระวังถูกหลอกคนมีคู่ระวังมีปากมีเสียงกันนะครับความรักไม่ค่อยดีครับสุขภาพเป็นไงแข็งแรงสมบูรณ์แต่ระวังเรื่องของระบบการย่อยอาหารการกินนะครับโชคลาภไม่เด่นครับเลขนำโชคคือ0137ครับ0137การทำบุญเสริมดวงทำบุญด้วยการปล่อยปลา10ตัวเติมน้ำมันตะเกียงทำบุญถวายหลอดไฟนะครับแล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับโรงศพก็จะเป็นอานิสงส์เสริมดวงทำให้คนวันศุกร์เนี่ยดวงดีขึ้นครับมาถึงคนวันเสาร์ท่านผู้ชมงานนะครับมีอุปสรรคไหมมีเหนื่อยเครียดนะครับแก้ไขปัญหาและจะได้ตังค์งานทุกอย่างจะต้องแก้ไขปัญหาทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่การค้าการขายคุณเจอปัญหาแน่นอนแต่ทำแล้วจะได้เงินได้ทรัพย์นะครับธุรกิจส่วนตัวเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับงานที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายมันเป็นแบบนี้เพราะนั้นต้องเข้าใจมันยอมรับมันแล้วลุยนะครับส่วนงานประจำอาจจะมีปัญหากับคนใกล้ตัวนั่นนู่นนี่นะครับทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ไม่ต้องกังวลนะครับเรื่องการเงินเป็นยังไงบ้างมีกินมีใช้เหลือกินเหลือเก็บการเงินไม่น่ากลัวนะครับทุกอย่างดีความรักเป็นยังไงความรักดีนะครับคนโสดจะมีคนที่มีเสน่ห์มาเข้าอุปถัมภ์ด้วยนะครับคนมีคู่ความรักดีครับสุขภาพแข็งแรงดีไม่น่ากังวลนะครับเรื่องของโชคลาภเป็นยังไงบ้างโชคลาภไม่ได้โดดเด่นครับคนวันเสาร์เลขนำโชคคือเลข 76308 ครับ 76308 ครับทำบุญเกี่ยวกับพวกปล่อยปลา10 ตัวทำบุญช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวนะครับแล้วก็ทำบุญโรงพยาบาลก็จะเป็นอานิสงส์เสริมดวงทำให้คนวันเสาร์ดวงดีโชคดีนั่นเองครับและนี่คือดวงรายสัปดาห์ครับของคนแต่ละวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับและพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ครับอาจารย์โจขอให้ทุกท่านเนี่ยโชคดีร่ำรวยใครแชร์ขอให้ถูกหวยใครแชร์ขอให้ร่ำรวยนะครับฝากกดติดตามนะครับในเดือนนี้ครับมีดวงยกย้ายของพระราหูครับเป็น EP พิเศษนะครับแล้วก็ดวง 12 ราศีนะครับทำนายทุกเรื่องก็คงยังบอกกันนะครับแล้วก็วันนี้ฮะดวงรายสัปดาห์ฮะเช็คดวงวันเกิดนะครับและอย่าลืมนะครับดวงโชคดีทวีคูณฝากเอาไว้ด้วยครับเพราะนั้นเนี่ยมีอะไรให้ติดตามเช็คดวงรู้ทันดวงแน่นอนครับอาจารย์โจต้องลาไปแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับรู้ทันดวงรู้ทันชีวิตโค้ชจิตให้ตื่นรู้ครับและพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ